รถติดมาก รถติด แต่ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ ก็เลยต้องหาอะไรมากิน ถ้าเราจะ ขับรถไปด้วย และหาอะไรกินมันจะเสียเวลา จะทำให้เรา แบบ เขาเรียกอะไรนะ เสียสุขภาพจิต เวลาหิวนะ ก็ต้องมีขนมขบเคี้ยวไว้ในรถบ้าง เวลาหิวจะได้หยิบมากินได้ หมายถึงว่าเวลาเราเดินทางไม่ว่าจะไปไหน ตอนเช้าจะไปทำงานอย่างเงี้ยนะ เราต้องมีขนมขบเคี้ยวไว้ เผื่อนะ เผื่อรถติดเยอะๆ เราหิวข้าวเราสามารถจะเอา ขนมขบเคี้ยวมากินได้ เขาเรียกบรรเทาความหิวไปก่อน โอเคไหมครับ